สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Modern Law Academy อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่มาตรา เก้าสิบเจ็ด และมาตรา เก้าสิบแปด ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาค่ะ สำหรับมาตราแรกนะคะ มาตรา เก้าสิบเจ็ด จะเป็นเรื่องเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจในการตรวจค้นค่ะ มาตรา เก้าสิบเจ็ด ในกรณีที่ค้นโดยมีหมาย เจ้าพนักงานผู้มีชื่อในหมายค้นหรือผู้รักษาการแทนซึ่งต้องเป็นพนักงานฝ่ายปกครองตั้งแต่ระดับสาม หรือตำรวจซึ่งมียศตั้งแต่ชั้นร้อยตำรวจตรีขึ้นไปเท่านั้น มีอำนาจเป็นหัวหน้าในการจัดการให้เป็นไปตามหมายนั้น ต่อมานะคะ มาตรา เก้าสิบแปด เป็นเรื่องค้นเพื่อหาตัวคนหรือสิ่งของที่ต้องการค้นเท่านั้น มาตรา เก้าสิบแปด การค้นในที่ระโหฐานนั้นจะค้นได้แต่เฉพาะเพื่อหาตัวคนหรือสิ่งของที่ต้องการค้นเท่านั้น แต่มีข้อยกเว้นดังนี้ อนุหนึ่ง ในกรณีที่ค้นหาสิ่งของโดยไม่จำกัดสิ่ง เจ้าพนักงานผู้ค้นมีอำนาจยึดสิ่งของใดๆ ซึ่งน่าจะใช้เป็นพยานหลักฐาน เพื่อเป็นประโยชน์หรือยันผู้ต้องหาหรือจำเลย อนุสอง เจ้าพนักงานซึ่งทำการค้นมีอำนาจจับบุคคลหรือสิ่งของอื่นในที่ค้นนั้นได้เมื่อมีหมายอีกต่างหาก หรือในกรณีความผิดซึ่งหน้า สำหรับหลักเกณฑ์ตามมาตรานี้นะคะ การค้นในที่ระโหฐานจะจับจะค้นได้เฉพาะเพื่อหาตัวคน ในกรณีนี้อาจจะเป็นคนที่ถูกหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรืออาจเป็นคนที่มีหมายจับค่ะ ส่วนคำว่าสิ่งของที่ต้องการค้นเหล่านั้น สิ่งของตามมาตราสองอนุสิบแปดหมายถึงสังหาริมทรัพย์ใด ซึ่งอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในคดีอาญาได้ ให้รวมทั้งจดหมายโทรเลขและโทรสารอื่นๆ เช่น ต้องการค้นยาเสพติด เจ้าพนักงานจะไปค้นเอกสารคดีฉ้อโกงคดีก่อนๆคดีอื่นๆไม่ได้ หรือถ้าเป็นการค้นโดยมีหมายค้นระบุอนุญาตให้ค้นหาอาวุธปืน เจ้าพนักงานจะค้นเพื่อหารถยนต์ที่ใช้ส่งยาเสพติดไม่ได้ เว้นแต่จะเป็นการค้นหาสิ่งของโดยไม่จำกัดสิ่งตามข้อยกเว้นตามอนุหนึ่งค่ะ สำหรับข้อยกเว้นนะคะ ข้อยกเว้นตามอนุหนึ่ง กรณีที่ค้นหาสิ่งของโดยไม่จำกัดสิ่ง เจ้าพนักงานผู้มีอำนาจยึดสิ่งของใดๆที่น่าจะเป็นพยานหลักฐาน เพื่อที่ใช้จะเป็นเพื่อใช้เป็นประโยชน์หรือว่ายันผู้ต้องหาหรือจำเลย เช่น ค้นหาพยานหลักฐาน การฆาตกรรมภายในบ้านที่เกิดเหตุ ปกติแล้วถ้าเป็นการค้นโดยมีหมาย หมายค้นจะระบุชัดเจนว่าอนุญาตให้ค้นหาสิ่งของใดๆซึ่งน่าจะเป็นพยานหลักฐาน เจ้าพนักงานจึงจะมีอำนาจค้นหาสิ่งของโดยไม่จำกัดสิ่ง เช่น คดีฉ้อโกงภาษี เจ้าพนักงานอาจค้นหาเอกสารที่เกี่ยวข้อง รวมถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ กล้องวงจรปิดในสำนักงานค่ะ อนุสอง เจ้าพนักงานซึ่งทำการค้นมีอำนาจจับกุมบุคคลหรือสิ่งของอื่นในที่ค้นนั้นได้เมื่อมีหมายอีกต่างหาก หรือในกรณีความผิดซึ่งหน้า กรณีนี้นะคะ เจ้าพนักงานมีอำนาจจับบุคคลที่ค้นนั้นได้เมื่อมีหมายจับต่างหาก หรือในกรณีความผิดซึ่งหน้า เช่น เข้าไปตรวจค้นหายาเสพติดตามที่หมายค้นระบุไว้ แต่ปรากฏว่าค้นพบอาวุธปืนเถื่อน เช่นนี้ถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้า ข้อหามีอาวุธปืน ไม่มีทะเบียนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าพนักงานมีอำนาจจับกุมและยึดปืนเถื่อนได้ค่ะ ค่ะสำหรับมาตรา เก้าสิบเจ็ด และมาตรา เก้าสิบแปด ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ฟังจนมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ